สวัสดีครับพ่อแม่น้องนะผมวันนี้นะครับกสิภาพี่น้องมาเบิ่งควายงามราคาดีที่เช่นเคยนะผม วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพี่นางนะครับบ้านภูพานทองอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับวันนี้พี่เพิ่นมีควายงามมาเปิดนะครับอยู่3-4 ตัว
ทรัพย์อนันต์ฟาร์ม
นะครับผม นะครับมาเปิดในวันนี้นะครับอยู่4ตัวเดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลว่าเพิ่นสิเปิดราคาไหนแน่นะครับผมสวัสดีครับพี่ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ของพี่นางนะครับเนาะ
จ้า
จากสับนันฟาร์มเนาะ
ค่ะ
นะครับวันนี้มีของงามมาเปิดอยู่4ตัว
ค่ะ
นะครับผม
ยืนดีๆยืนดีๆ
เอาตัวแรกก่อนเลยได้เป็นควายสาวป่ะครับนี่
จ้าควายสาว
ได้ตั้งซื้อป่ะครับ
ผสมแล้วจ้าผสมแล้ว
ได้ตั้งซื้อป่ะครับนี่
อันนี้บุญหลายจ้า
แม่บุญหลายเนาะน้องบุญหลาย
เพราะว่าเขาจะ ขายมันเสียวไปขาพี่เลยไปซื้อมา
น้องบุญหลายนี่เป็นควายงามหนองบัวลำภูเฮาป่ะครับ
จ้าควายหนองบัวลำภูจ้า
อายุของเพิ่นประมาณ
2 ปี 2 ปีต้นๆนี่ละจ้า 2 ปี 4 เดือนนี่ละจ้า
2 ปีต้นๆสูงที่
124จ้า
124ท้องแรกผสมแล้วป่ะครับนี่
ผสมแล้วจ้า
ผสมพ่อได้ไหมพี่
เจ้าเข่งค่ะ
ของเจ้าเข่ง
จ้า
ผสมจริงมาป่ะครับเนี่ย
น้องว่าซ้อจ้าผสมโตจ้า
ผสมจริงเจ้าเข่งมานะครับพอพันดาวลุ่ง นะครับผมแชมป์2สนาม
จ้า
นะครับ
ของปีนี้ละจ้า
ของยูหนองวัวซอเนี่ยเนาะ
จ้าอยู่หนองว่าซ้อจ้า
โนนหวายฟาร์มนะครับ ได้รุ่นเลยนะครับผมแต่ว่าผสมตั้งแต่วันที่ เพิ่งผสมเนาะวันที่7 เดือน 5นะครับยังบ่ผ่านรอบเพีย
จ้า จ้า จ้าเดือนนี้แหละค่ะ
นะครับเอามาเบิ่งนะครับโครงสร้างของ แม่บุญหลายกันน้องบุญหลายนะครับผมเป็นควายสาวยังไม่เคยมีลูก
จ้า
โอ้ยตำหนินะครับเนาะ
บ่จ้าบ่มีจ้า
สูงที่124ครับกกหางพุ่มหางเพิ่น นะครับควายสาวนะครับนี่นมซีเต้า นะครับเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งเล็บลำตัวยาวดีเนาะ
จ้ายาวอยู่ค่ะ
นะครับผม
กำลังอ้วนกำลังอ้วน
ผู้ใดที่ว่าอยากได้ไปรุ่นลูกของเจ้าเข่งนะครับผมเติมพอพันธุ์ใหญ่ๆนะครับเข้าไปแล้ว นะครับสำหรับแม่บุญหลายแม่สาวสูง124ผสมท้องแรกเจ้าเข่งไว้ สิเปิดราคาได้พี่
เปิดราคาไว้ที่57,000จ้าต่อรองได้จ้า
57,000กับต่อรองกันที่เก่า
ค่ะ
นะครับผู้ใดที่ว่าอยากได้นะครับไปรุ่นลูกของเจ้าเข่งในท้อง
ค่ะ
โอกาสติดกระสูงเนาะ
ค่ะเพราะว่าผสมโตไหมจ้า
ผสมจริงมากนะครับผม57,000 ต่อรองราคาได้
ค่ะต่อรองได้จ้า
บอกเบอร์พี่น้องไว้เนี่ยพี่
096ค่ะ 6909382
เป็นเบอร์ของพี่นางเนาะ
จ้า
ทรัพย์อนันต์ฟาร์มเปิดตัวแรกไว้
ค่ะ
นะครับสาวทองแรกผสมจริงของเจ้าเข่งนะครับ57,000 บาท
ค่ะ
ต่อรองราคาได้เดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผม
ค่ะ
มาเบิ้งตัวที่สองกันอันนี้เป็นควายสาวนะพี่
จ้าควายสาวจ้า
มีซื้อป่ะครับนี่
อัน ซื้อพญาหงส์ลูกพญาหงส์แม่จ้าก็เลยเอิ้นแต่หงส์หงส์
น้องหงเนาะ
จ้า
ลูกสาวพญาหงส์
ค่ะ
นะครับยังไม่ถึง3 ปีเนาะ
บ่จ้า2 ปีเพราะ2 ปี 2 เดือนค่ะ
2 ปี 2 เดือนสูงอะไรนะพี่
140ค่ะ
140
จ้า
ท้องแรกผสมยังครับเนี่ย
ท้องแรกผสมฝ่ามงคลลูกดาวเหนือจ้า
ผสมจริงแม่ป่ะครับ
ผสมจริงจ้าจ้า
ผสมจริงเจ้าฟ้ามงคล
ถือฝน
ฟ้ามงคลก็เป็นลูกของดาวเหนือ
จ้า
นะครับ
อยู่สีถาดไหมจ้า
ผสมตั้งแต่วันที่25 มกราแล้วก็3 เดือนกว่าแล้ว
จ้า
แต่ว่าไม่ตรวจท้องเทีย
ยังบ่ทันได้ตรวจอยู่จ้า
แต่ก็บ่มีอาการกับสัตว์เนาะ
จ้ายังบ่มีอาการค่ะ
ในท้องก็คือฟ้ามงคลนะครับนี่
จ้า
สูงที่140เนาะ
จ้า140ค่ะ
เบิ่งหน้าตาโค้งสร้างเพิ่น นะครับหน้าตาอัตลักษณ์เพิ่นห่วงกินยาอยู่นะครับผม ควายไม่ตำหนิมั้งพี่เนาะ
บ่จ้า
ไอจูงไปให้พี่น้องเบิ่งเล็บเบิ่งอย่างนี้พี่
มาเล็บสวย
นะครับโครงสร้างเบิ่งอ่างเบิ่งอย่างเพิ่นนะครับผม อ่ะจูงไปเลยครับจูงไปเดี๋ยวผมให้พี่น้องเบิ่งเล็บเบิ่งอย่างกัน นี่ครับกกหางผุ่มหางนมควายสาวซีเต้า เล็บดีเนาะ พี่น้องเล็บก่อน
ค่ะ
เล็บมนสวยนะครับสีเล็บเลย เป็นควายโครงสร้างดีลำตัวยาว
มีขวัญน้ำเนาะ
นะครับ ขวนหาบดีเนาะ
จ้า
อ่ะเบิ่งหน้าตาหน้าเขาเพิ่นก่อน นะครับหน้าตาหน้าเขานะครับอัตลักษณ์มีเห็น
หน้าสวย
เบิ่งเล็บเบิ่งอย่างเพิ่นนะครับผม นะครับเนื้อหนังดีโครงสร้างดีสูง140แล้ว
ค่ะ 140 จ้า
นะครับสำหรับน้องหงเฮานะครับ สาวท้องแรกผสมจริงฟ้ามงคลไว้นะครับสูง 140เปิดราคาได้พี่
จ้าฝ่ามงคล 157,000 57,000 บาท
157,000เนาะ
จ้า
ราคานี่ต่อรองกันได้
ค่ะแม่สาว
นะครับควายสาวนะครับแต่ว่าไม่ตรวจท้องเทีย
จ้า ค่ะผสมโต
นะครับคอยตั้งใดสนใจรีค่อยนะครับตรวจท้องมาส่งกันได้ นะครับผู้ใดที่ว่าอยากได้ไปนะครับพัฒนาต่อนะครับผม อ่ะสวยๆครับตัวนี้157,000เนาะ
ค่ะ
ราคานี่ต่อรองกันได้
ค่ะ
เดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผม มาเบิ้งตัวต่อไปกันนะผมเป็นควายสาวน้อยนะครับผมมีซื้อบ่พี่
จ้าน้องมีซับค่ะ
น้องมีซับเป็นลูกสาวของ
มีซับ บิ๊กเบิร์ดค่ะ
บิ๊กเบิร์ดเนาะ
จ้า
จักเดือนแล้วครับนี่
8 เดือนจ้า
8 เดือนสูงที่
120ค่ะ
120นี่เอกสารเพิ่นเนาะ
จ้า
นะครับ เอกสารของเพิ่นนะครับกำหนดคลอดเดือน9นะครับผมควายยังบ่ถึงปีสูง120เนาะ
ค่ะ
นะครับผมอ่ะมาเบิ่งความงามของเพิ่นกัน หน้าตาหน้าเขาเปิดดีอัตลักษณ์ชัดเจนเนาะ
จ้า
ตาแต้มแก้มจ้ำมองข้อมีครบ
จ้า
นะครับเนื้อหนังดีเลย นะครับควายมีตำหนิหยัง
จ้าบ่มีค่ะ
อ่ะเบิ่งรอบกัน
มีซาบยืนงามลูกยืนงาม
นี่ครับผมอ้างดี นะครับผมเนื้อหนังมาดีเลยนะครับลูกสาวบิ๊กเบิร์ดตัวนี้กกหางพุ่มหางเพิ่นนมซีเต้า
กกหางบักใหญ่
นะครับพุ่มหางผัวเนาะ
จ้า
นะครับขวัญหาบดี อ่ะเบื้องหน้าตาหน้าเขาเพิ่น นะครับขวัญหาบเงินหาบทองมีอกเผาใหญ่เลย ผู้ที่ว่าอยากได้สาวสวยสาวน้อยตัวนี้นะครับลูกสาวบิ๊กเบิร์ดไว้8 เดือนกว่า นะครับสูง120สิเปิดราคาได้พี่
เปิดไว้ที่79จ้า
79,000เนาะ
ค่ะ
ราคานี่ก็ต่อได้ที่เก่า
บิ๊กเบิร์ด
นะครับเพื่อพี่น้องเห็นแล้วอยากเอาไปพัฒนาสายพันธุ์กัน 79,000นะครับนี่ต่อรองราคากันได้ ประกันตำหนิทุกอย่างนะพี่เนาะ
ค่ะ
นะครับรับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับ ผู้ที่ว่าสนใจก็โทรมาต่อรองพูดคุยกับพี่นางโดยตรงเลย 79,000 ราคานี่ต่อรองกันได้เดี๋ยวเบิ้งตัวสุดท้ายกันนะครับผม มาเบิ้งตัวสุดท้ายกันนะครับผมเป็นควายแม่พันธุ์นะครับมีซื้อบ่เนี่ยพี่
จ้า ซื้อมูลาจ้า
แม่มูลา
แม่มูลา
เล่าก่อขึ้นมากเลยพี่
อันเป็นควายมาจากทาง ควายบ้านนี่แหละจ้า
สายอีสานห้อยเนาะ
จ้ามาจากไอ้ทางเอียงก็ชุมแพจ้าชุมแพ
นะครับสูงที่
139บวกจ้า140ปุ่นละแต่ว่าประกันไว้
139บวกเพิ่นได้ลูกมาตัวแล้วครับนี่
ตอนนี้ลูกที่3เพิ่นขายไปบางใดไหมจ้า
เพิ่งแบ่งลูกที่3ไป
พร้อมผสมเนาะ
ทองที่4ก็คือ
ทองที่
สถานทองว่างอยู่
จ้า
นะครับสูง139
จ้า
แบ่งลูกที่3ไปแล้ว
จ้าแบ่งลูกที่3ไปแล้วเพิ่นว่าลูกงาม
อ่ะมาเบิ่ง
เพิ่นให้ลูกงามจ้า
ครับมาเบิ่งความงามของเพิ่นเป็นควายอ่างใหญ่เนาะ
จ้า
นะครับเบิ่งหน้าตาหน้าเขาเบิ่งเล็บเพิ่นเล็บม้วนสวย นะครับอ่างใหญ่ข้างไรด้านหลัง
เพิ่นให้ลูกงามจ้า
หางเป็นพัวงามหางใหญ่ดี
ขากะงามขาใหญ่
นะครับมีรอยดูชัดเจนเบิ่งเล็บเบิ่งเล็บสวยเลย
สวยค่ะขากะใหญ่
ขาก็ใหญ่ดีเนาะ
จ้าอ่างใหญ่ขาใหญ่
นะครับไปเลือกพ่อเสียเอา
จ้าเลือกพ่อใส่เอา
เพื่อพี่น้องเห็นแล้วโครงสร้างแบบนี้ไปพัฒนาเอานะครับผม นะครับมักพอใดก็ค่อยเลือกใส่เอานะครับทองทีซีนะครับสำหรับแม่มูล่าสูง139สิเป็นราคาได้พี่
97จ้า
97,000
จ้าต่อรองได้จ้า
ต่อรองที่เก่า
ค่ะ
เอาบอกเบอร์พี่น้องไว้แล้วนึงครับผม
096ค่ะ690 9382
ของพี่นางซับนันฟาร์มเนาะ
จ้า
นะครับบ้านภูพานทอง
ทองจ้า
นะครับอำเภอเมืองหนองบัวลำภูนี่เปิดซี่ตัว
จ้า
มักตัวใดกะติดต่อได้ตรงเลยมีรถส่งให้เนาะ
จ้า
หารถส่งให้ได้ นะครับอยู่ไกลอยู่ไกลคู่มาคุยกัน นะครับมื่อนี้เปิดอยู่ซี่ตัวว่าจะเป็นแม่สาวนะครับสาวทองแรกเริ่มแต่57,000เนาะ
จ้า
นะครับมักตัวใดก็ค่อย โทรมาสอบถามกัน นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายครับที่ติดตามรับชมกันนะครับผมขันมีควายงามราคาดีกสิพาพี่น้องเบื้องรับชมกันเคยนะครับอย่าลืมให้กดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องในชาติพ่อเที่ยวไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ